ครับผมสวัสดีชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชม งาน meeting เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ผมอยู่ วัดละหารไร่นะครับ ผม อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ ก็ งานนะครับก็วันนี้วันเสาร์นะครับ วันแรกนะครับ วันที่ 7 นะครับ ผม กันยายนนะครับ 2567 นะครับ เดี๋ยวพาไปชมเครื่องเสียงแต่ละเจ้ากันนะครับ ผมว่ามี โซนนี้จะเป็น ชุด 4x4 นะครับผม ฝั่งนู้นจะเป็นชุด 8x8 นะครับ ฝั่งนู้นนะครับผม ชุด 8x8 นะครับ จะพาไปชม ตู้รอบๆก่อนนะครับผม อ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยนะครับ บางตู้บางสูตรผมก็อาจจะไม่รู้จักนะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจว่าอันนี้แมวซาวนะครับ ดูนะครับผม นี่นะครับ ดูชุดตู้ไปก่อนนะครับผม อันนี้ WR นะครับ คุมพลังนะครับผม
ไม่ใช่ ชีวิตฉันต้องดิ้นรน เดินบนถนน
อันนี้ PN นะครับ
ร่ำรวย
PN Sound นะครับผม ตู้โลนะครับ คุมพลังนะครับผม อันนี้ MK
月亮代
Audio นะครับ
表我的心。你问我爱你有多深，我爱你有几分？
อันนี้ยังไม่ เขายังไม่เปิดผ้านะครับ เลยไม่รู้จักนะครับผม อันนี้ APL นะครับ
ลูกหลานบูชา ทุกวันไม่เว้น
อันนี้ No Name นะครับผม
ใจถึง
ช่างแม็กสุรินนะครับ
คำสอนที่เน้น ดุจน้ำทิพย์เย็น ชื่นช่ำชีวี คือต้นตำนาน
อันนี้เล็กกระทัดรัดนะครับผม No Name เหมือนกันนะครับ
แจ้งทุกแรงนะครับประเด็นทางคณะกรรมการเขา ทางคณะกรรมการเขาแจ้งมานะครับตอนนี้งดใช้เสียงก่อนนะครับชั่วคราวนะครับ ขอความร่วมมือด้วยนะครับ
อันนี้ปาร์คออดิโอครับผมช่างปาร์คครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าแบรนด์ไหนนะครับ อันนี้ TC ชอบันสางนะครับผม 4x4 ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปชมชุด 8x8 นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นของค่าย NC Sound ชลบุรีนะครับ ตู้เบสยังไม่เปิดผ้านะครับผม อันนี้ก็ NC Sound เหมือนเดิมนะครับเสียงกลาง ตู้เบสก็ยังไม่เห็นเปิดผ้านะครับ ก็ชุดนี้ครับผม ช่างเป็กนะครับ ตู้สูตร W นะครับผม
เช็คเช็ค
นี่นะครับ
สี่บ้าง
ขุมพลังนะครับ ครับผม ก็ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เส้นนี้จะเป็นตู้เบสวาเทคนะครับ วาเทค12 ใบนะครับตู้เบสครับ เสียงกลางครับ เสียงกลางไม่แน่ใจว่าค่ายไหนนะครับผม ดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่
เช็คเช็ค
CHP
ทดสอบ
Sound นะครับผม
1 2
สูตรน่าจะเป็น
เช็คเช็ค
เอาด้วย6นะครับ ส่วน
วันที่
จะเป็นข้างในจะเป็นแบบไหนนั้นก็ อยู่แล้วแต่ละค่ายนะครับ เสียงกลางครับผม กลางก็จะเป็น2 2 คูณ 1หรือ2 คูณ 2นะครับไม่แน่ใจครับ กลาง2ดอกนะครับ คุมพลังนะครับ คุมพลังใช้เป็นของโฮนิกครับผมค่ายนี้นะครับ ต่อไปครับค่ายนี้ยังไม่เปิดผ้านะครับผม ปฏิภาณซาว ไฮไลท์นะครับผม เสียงเบสไม่แน่ใจนะครับ โอเคเดี๋ยวดู ฝั่งนู้นบ้างครับ เยอะนะครับวันนี้ชุด 8x8 เยอะมากนะครับผม ได้โอกาส พอดีเลยครับช่วงนี้งด ใช้เสียงครับอันนี้กองอำนวยการครับผม ชุดประชาสัมพันธ์นะครับ ชุดประชาสัมพันธ์ ก็ ไปดูชมตู้ก่อนนะครับผม ชุดกองอำนวยการครับผม ของ ช่างพรนะครับ ดูชุดนี้ครับผม ชุดนี้จะเป็นอบอ้อมนะครับผมแบรนด์ของอบอ้อมนะ แบรนด์อบอ้อมนะครับผม12 คูณ 12นะครับชุดนี้ครับผม เดี๋ยวผมดูข้างหน้านะครับ มาดูคุมพลังครับผม คุมพลังนะ ชมบรรยากาศรอบๆไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้นะครับ ต่อไปชุดนี้ครับผม อยู่ออคูติกนะครับผมอ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยครับ
Check one two check
คุมพลัง ครับ
check one two check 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 ทดสอบโล check one two เอเอ
ชุดต่อไปครับ APL นะครับ APL ครับ
Check one two check one two check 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 check
เป็น ตู้แฝด นะครับตู้โล ชุดต่อไปยังไม่เปิดนะครับผม ไม่รู้ว่าค่ายไหนนะครับ
เอ check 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 ทดสอบโล check check check
ชุด ต่อไปครับ
check one two check check check.
SK Audio นะ ครับผม 12 คูณ 12 ครับเซตนี้ครับ สวยครับผม ชุดต่อไปครับ ตู้เบสยังไม่เห็นนะครับผม เสียงกลางครับ PG Audio ครับ ก็ต่อไปครับ NT Music นะครับ ชุด 8x8 ครับผม สวยครับ ชุดนี้ก็จะเป็น ไม่แน่ใจนะครับ Q Audio หรือเปล่านะครับผม อ่านผิดอ่านถูกขออภัยนะครับ เซตนี้ครับผม เซตนี้ยังไม่เปิดผ้านะครับ ต่อไปครับ CL ครับผม โชคชาลี สุรินทร์นะครับ ค่ายดังนะครับผม 8x8 ครับเซตนี้ครับ จุดต่อไปครับ No Name ช่างแม็กสุรินทร์นะครับ ชุด 8x8 นะครับชุดนี้ ขุมพลังครับผม ชุดต่อไปครับ เทคคอม เทคคอมนะครับผมมหาสารคามนะครับ
โอเค ยาไปเลย ไปยัง โอ้
จุดขุมพลังครับ
ลอง เช็คเช็ค เช็ค เช็คเช็คทดสอบทดสอบ ครับ
ชุดต่อไปนะครับผมไม่แน่ค่ายไหน
นิดนึงนะครับ เช็ค เช็ค
ชุดต่อไปครับผม WS นะครับผม
ลองเลย
ช่างวัดนะครับ สุรินทร์นะครับผม ขุมพลังครับ ชุดต่อไปครับ ชุดนี้ไม่มี ป้ายแล้วก็ยังไม่เปิดผ้านะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน ชุดต่อไปครับ
ทดสอบ พอเปล่าครับ
ตู้เบสเป็นของน็อตซาวนะครับ
ลอง
ตู้เป็นของ ร้านต้นออดิโอ ซาวซิสเต็มนะครับผม
เช็ค เช็ค พอยัง เช็ค
เซตต่อไปครับ
หนึ่งสอง
ตู้เบสเป็นของ AST ครับ
บนเวทียังว่างนะฮะนักดนตรีกับนักร้องยัง
พอยัง โอเค
อีกชุดต่อไปครับ ผมพลังครับผม แล้วก็ชุดสุดท้ายครับ DM ครับ โอเคครับบรรยากาศรอบๆงานนะครับผม ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นบูธนะครับผมฝั่งนู้นจะเป็นบูธนะครับบูธเครื่องเสียงนะครับผม จุดชุดจุดเปิดอยู่ตรงกลางนะครับผมอยู่โซนกลางนะครับ โอเค เดี๋ยวชม กัน อีก ครั้งหนึ่งนะครับผมเวลา demo ชุดนะครับผม โอเคครับ